อ่ะญาญ่าค่ะวันนี้เปิดตัว Maybelline Lip Ink Matte เป็นยังไงบ้าง
อ่าย่า อ่า
ใช่ค่ะ ก็เอิ่มคือ Super Stay Matte Ink ของ Maybelline Collection เนี้ยค่ะ
อืม
ขายดีมากๆเขาก็เลยทำแบบว่า
อ่า
collection ออกมาใหม่ เพื่อที่จะตอบสนองแบบว่าคนที่ชอบ nude ค่ะ คือแม้ว่าเขาจะชื่อว่า
อ่า
unnude แต่ว่าเขาจะเหมือนแบบให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ unexpected
อ่าฮะ
แบบว่าทาแล้วก็ใส่ได้กับทุกทุกชุดแน่นอนแบบว่า
เออ
ออกมาจากบ้านแล้วมั่นใจทาทีเดียวจบด้วยค่ะ
อืม เห็นว่าเรามีสีโปรดของเราด้วยเออเป็นสีอะไรคะอืม
ใช่ค่ะก็คือสีที่เลือกใช้วันนี้เลยค่ะก็เป็นแบบสีแบบออกน้ำตาล
อืม อืม
ส้มนิดๆ คือชื่อว่า Amazonian ค่ะ
อ่า
อย่างผู้หญิงผู้ชายเวลาจะออกจากบ้านต้องมีความมั่นใจเนาะญาญ่ามีเทคนิคแนะนำยังไงคะจะต้องทำอะไร
ใช่ค่ะ อืมหนูว่าหนูว่าคือสำหรับถ้าถ้าข้างในนะคะ ถ้าเราแบบ
ปิดก่อน
บอกตัวเองว่าวันนี้ฉันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินออกมาจากบ้านเราก็จะรู้สึกมั่นใจค่ะตัวช่วยก็คือแบบว่าข้างนอก
อืม อ่า
ถ้าวันนี้เราเราใส่ชุดนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราสวย เราทาลิปสติกสีนี้เรารู้สึกว่ามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เดินออกมาจากบ้านก็จะรู้สึกมั่นใจ
อ่ะเจ้าขาญาญ่าขาล่าสุดหนูติดหนึ่งในสิบเอ็ดของผู้ทรงอิทธิพลด้านแฟชั่นในเอเชียเห็นห
แฟชั่น
<laughs>
รือยังคะลูกแฟนแฟนคลับแท็กมา
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ ดีใจ
อืม
ดีใจค่ะก็
มันมี อืม
คิดว่าอะไรทำให้เราติดหนึ่งในสิบเอ็ด
อืม เออเขาเลือกเรา
ติดบ่อยเลย
ไม่รู้อ่ะ
เอ
<laughs> อืมหนูว่าอาจจะเพราะว่าโชคดีที่ที่มีโอกาสได้ไปร่วม
อ
อืม
งานกับ
อืม แฟชั่น
กับกับ The Fashion World ใช่ค่ะเหมือนแบบคือมันอาจจะมีหลาย
อืม
ๆ คนมาก ๆ ในประเทศประเทศไทยที่ fashionable สุด ๆ เลยค่ะ
อ่าฮะ
อืม
คือหนูไปหลายประเทศหนูก็รู้สึกว่าคนไทย fashionable ค่ะ
อืม
แต่ว่าแค่หนูโชคดีที่เจอแพลตฟอร์มที่คนเห็นเรามาก
เออ
อืม
มาก
เออ
ติดทั้งรัสเซียทั้งมาเลเซียเลยเหรอย่า
อืม
ทั้งสองประเทศเลยเหรอเออ
อ๋อ เย้
เออ
ทุกทุกครั้งที่ติดเวลาเห็นชื่อติดจะรู้สึกยังยังรู้สึกว้าวอยู่ไหมคะหรือว่า
ที่อืม
โอ้โห แน่นอนค่ะก็เราก็ยังเป็นแบบว่าแบบแค่เนี้ยตัวแค่นี้อยู่
เออ
เออ
แล้วใช่ค่ะก็ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ที่คนรู้จักมากขึ้น
เออ
จริงๆเรา
ตกใจไหมคะที่แบบว่ามีชื่อเราเข้าไปติดอะไรอย่างนี้
ก็ก็นิดนึงค่ะ แต่ว่าแต่ว่าก็ดีใจค่ะ
อืม
เราจะเราจะต้องดีใจกับตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ามี
เออ
อย่าง
สิ่งดีๆแบบนี้
ทำให้
อย่างตัวเราคิดว่าเราเป็นแฟชั่นจ๋าอะไรอย่างงี้ไหมสาวแฟชั่นจ๋า
ทำให้ต่อไป
อืมหนูหนูไม่ได้แฟชั่นจ๋าค่ะหนูไม่ได้แบบ
อืม
trendsetter ขนาดนั้น
อ่าฮะ
เออ
แต่ว่าเป็นคนที่ที่ like หนูรักรักการแต่งตัวอยู่แล้วค่ะ
เออ
อ๋อ
อย่างนี้เรา
เห็นแบบนี้แล้วรู้สึกแบบมี goal ข้างหน้าไหมคะมีแบบอะไรข้างหน้า
อืม like เอ่อถ้าเป็น goals จริงๆเหรอคะ
อืม
ไม่ไม่ได้มีขนาดนั้นค่ะเราคือหนูไม่ได้แฟชั่นจ๋าจริงๆขนาดนั้น
เออ เออ เออ
แต่ว่าก็ดีใจที่คนรู้จักมากขึ้น
เอออยากให้เราแบบติด
อืม
top top ไปอย่างนี้ตลอดเลยไหมคะแบบ
โหยแน่นอนถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะ
<laughs>
อย่างนี้พวกงานแฟชั่นเออ
ต่อไปการทำงานระดับอินเออระดับอินเตอร์จะมีมากขึ้นไหมยะ
เออเออเออ
ติดต่อเข้ามาเยอะขึ้นไหมคะลูกื
อ มปีนี้ปีนี้มีค่ะปลายปีมีค่ะ
อ่าเป็นแบรนด์ดังเหมือนเดิมแบรนด์
แบรนด์เดิม
ก็ก็
เดิมไหมหรือว่าแบรนด์ใหม่
ไหมคะ
แบรนด์เดิมค่ะแบรนด์เดิม
ที่ที่ประเทศไหนคะหรือบอกได้
ฝรั่งเศสค่ะฝรั่งเศสค่ะ
อืม
ทุกทุกครั้งที่เราไปงานแฟชั่นน่ะมีคนมาสัมภาษณ์หรือเขาจับตามองอะไรเราเป็นพิเศษไหมทุกครั้งที่ไป
Fashion Week ค่ะ อืม ก็ก็อยู่แล้วค่ะอาจจะเพราะว่าแบบหน้ามันไม่คุ้นด้วยมั้งคะใช่ค่ะคือ
<chuckles>
แย่อยู่ไปเลยยังไม่ถาม
เราเราเราไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้น
เออมันมีการแบบเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างไหมครับหมายถึงว่าแบบว่าทุกครั้งที่ไปความรู้สึกเราจะแบบ
โอ้ย
อืม
ตื่นเต้นทุกครั้งค่ะคืออยู่ที่ประเทศไทยทุกคนก็ก็รู้จักในระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะแต่
เออ เออ
อืม
ไปที่นู่นคือศูนย์นะคะคือต้อง
อืม
เออนับ
ต้องต้องด้วย
<chuckles>
หนึ่งใหม่
การแบบว่า shake hand แล้วบอกว่า hello I'm Yaya
แนะนำตัว
เอ
ค่ะ
เอออย่างนี้หลังจากนี้เราต้องแบบมีการระมัดระวังหรือว่าการแต่งตัวจะต้องแบบว่า
อ เออสร้างภาพของภาพลักษณ์ของเราอาจจะต้อง
คุมตัวเองเออ มากขึ้นไหมคะ
อืมหนูเชื่อมั่นว่า ก่อนออกจากบ้านหนูคิดดีๆแล้วค่ะ
อืม อ่า
เอ อ
ใช่ค่ะ
อืม
เกือบทุกครั้งแล้วกันนะคะ
เออแสดงว่าเราแสแสดงว่าเราก็มีแผนว่าเออไปงานแล้วฉันจะต้องแบบ
อืม
ใช่ค่ะถ้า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 ออกงานจริงๆแล้วหนูเป็นคนเลือกเสื้อผ้าเองอะค่ะก็ก็จะก็จะตามที่เราต้องการ
ต้องเออ อืม
อืม
แล้วค่ะ
อืม
งานงานระดับอินเตอร์นอกจากงานแฟชั่นแล้วมันมีงานหนังงานละครอะไรติดต่อมาบ้างไหม
อืม อื่นๆเข้ามาไหมลูกตอนนี้
อืมไม่มีค่ะต้อง
อืม
อืม
ต้องรอดูไปเรื่อยๆค่ะ
แต่ว่าล่าสุดแฟนมีตที่ไต้หวันของน้องพี่ที่รัก
อืม ที่ไต้หวันเออ
น้องพี่ที่รัก
ขายบัตรขายบัตรแป๊ก
ขายหมดในหนึ่งนาที
ทราบไหมเอ่ย
หนูว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกับหนูป่ะคะพี่ <laughs> ที่มัน
บ้างเดี๋ยวไหม
ก็เราเราเป็นนักแสดงเราเป็น
ขายเร็วขนาดนั้นน่ะ
เออเออมันเป็นนักแสดงในเรื่องเราเป็นนักแสดงนำด้วย
นักแสดงในเรื่องเราเป็นนักแสดงนำ
ค่ะก็ก็มีสามคนเลยค่ะก็เลยก็เลย
อืม
อ่า
ยิ่งแบบ มั้งคะ
เอออันนี้เราไปใช่ไหมคะงานนี้
อืมไม่มีจริง
<laughs> ไปค่ะไปค่ะ
เราไปด้วย
มัน
อืม
ไปค่ะ
ต้องเดินสายไปกี่ประเทศมีมาเลเซียไต้หวันื
อ ม
สิงคโปร์ป่ะที่ตอนนี้ต้องเดินสาย
ใช่ค่ะตอนตอนนี้มีสามประเทศค่ะ
อืม
ที่หนูไปค่ะ
แต่หนังเรื่องนี้คือตอนนี้ปูพรมฉายไปสิบสี่ประเทศทั่วโลกหรือเปล่าเนี่ย
ก็เกือบนะคะ
เออ
อืม
ก็ไปเอ่มเหมือนไม่กี่วันที่แล้วมีมีมีเพิ่มขึ้นค่ะว่ามีแบบอเมริกา
อืม
อืม
นิวซีแลนด์ออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออสเตรเลีย
เราเตรียมตัวยังไง
อย่าง
ยังไงอะเอองานเหมือนกับงานเราออกอินเตอร์ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
บ้างคะญาญ่าเพราะว่าเหมือนต้องไปเจอหลายๆประเทศ
ดีใจค่ะ
เออ
เออ
ดีใจค่ะอยากให้อยากให้คนได้ดูหนังเรื่องนี้เยอะๆอยู่แล้วค่ะ
เออ
ต่างประเทศที่ย่าจะไปประเทศอะไรบ้าง
ตอนนี้มีสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็ไต้หวันค่ะ
อืม
อืมซ้อมโชว์หรือยังคะกับ fan meet ใช่ไหมต้องมีโชว์ไหมหรือว่ายังไงเป็นเป็นอย่าง
ไม่ไม่มีโชว์ค่ะไม่มี
แบบ
เดียวเหรอ
พบปะ
แค่แค่เป็น
เออปอปา
meet and มังคะใช่ค่ะ
อืม
แล้วเตรียม
ยังยังไม่ได้ brief
เออ
เตรียมเซอร์ไพรส์หรืออะไรไหม
เตรียมไว้หรือยังคะ คำทักทาย
ต้องแบบสามภาษานะ
ยังเลย
เอาภาษา
อะไรอย่างเงี้ย
กลัวจะตีกันไหมคะญาญ่า
ค่ะ
ต้องฝึกหลายๆภาษา
หนูหนูเป็นพวกแบบว่าจำทุกอย่างวันต่อวันนะคะ
เออ
เออ
จำไปจ๊อบจำไปจ๊อบไป
จำไปจอบค่ะ
เออ
เออ
โอเคย่าทำ
อ่ะ จะ อะไร
เรื่องนึงค่ะ
อ่ะ
อืม
เหมือนล่าสุดงานก็ตกไปแล้วเนาะเรื่องที่เหมือนทีมงานในกองละคร
อ๋อ
อืมสั่งลบ
ของพิธีรักสั่งให้
อืม
ที่แฟนคลับเอาภาพเบื้องหลังมา
อืม
มีข่าว
ลงแล้วทีมงานหายลบรูปยาก
ไม่รู้ค่ะอ่ะคือหนูไม่เห็นรูปไงคะหนูเลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ
เป็นรูปที่มีคนสองคนนั่งข้างหลังเขาบอกว่าเป็นญาญ่ากับณเดชน์
นั่งสองข้าง
เป็นเราไหม
อ๋อ
นั่งเหมือนอ่านบทกันเนี้ย
เห็นเห็นภาพหรือยัง
ก็ถ้าถ้าผมยาวๆก็หนูละค่ะ
เออเห็น
เออ
แต่หนูยังไม่เห็นรูป
ภาพไหม
ยังไม่เห็นรูปค่ะยังไม่เห็น
เห็นข่าวที่พี่แอนให้สัมภาษณ์ไหมคะญาญ่า
ไม่ได้ดูแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ผ่านหูไปผ่านตามาค่ะตอนที่
เออแต่แต่ก็ไม่ได้มีใครมาสั่งให้เราลบอะไรใช่ไหม
ไม่หนูไม่ได้ลงอ่ะ
เออ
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 แต่ว่าแต่ว่าน่าจะไม่มีอะไรนะคะคือใครๆก็รู้ว่าก็เป็นรูปหนูกับณเดชน์ใช่ไหมคะน่า
เออ เออ
เออ
จะไม่ใช่แค่คนเดียว
เออ
อ่าฮะ
อันนี้จริง ริงคือถ้ากลัวแฟนคลับเขาจะน้อยใจหรือเข้าใจผิดไหมว่าแบบทีมงานให้ลบเลย
ไม่หรอกมั้งคะว่าทุกคนมีเหตุมีผลอยู่แล้วค่ะคือคือ ผู้ใหญ่เขาเขาคิดว่าแบบนี้ดีกว่าก็ก็น่าจะต้องตามนั้นค่ะ
อืม ส่วนตัวแล้วมัน
แต่พี่แอนเขาเหมือนยืนยันว่าแบบเหมือนไม่ใช่รูปของหนูอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูบอกว่าเหมือนใช่
เหรอ ไม่รู้หนูยังไม่เห็นค่ะ
อ๋อ
ไม่รู้ไม่รู้ I don't know.
อืมโอเค
อ่ะย้ายไปถามเรื่องเรียนต่อปริญญาโทนิดนึง
จ้ะ ค่ะ เป็นไงบ้าง
ยังมี plan จะเรียนอยู่ไหม
มี plan อยู่ไหม
Oh my god ชะลอไปหรือยังคะลูก
<laughs> จะรอไปเรื่องอย่างนี้นะ
อืม คือเท่าเท่าที่คุยกับแม่ไว้ค่ะ คือสิ่งที่ตั้งใจจริงๆ คือปีหน้าค่ะ
อืม
อืม คิวเราได้ใช่ไหมคะย่า
แล้วเคลียร์เคลียร์รอไหมคะหรือว่ายังไง
ปีหน้าคือเราต้องเคลียร์งานรอเลยนะยะ
อืมตอนนี้ตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่ค่ะ คือยังไงยังไงยังไงก็ต้องต่ออยู่แล้วค่ะแค่
อืม
อืม
แค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ คือตอนนี้เล่นละครแล้วมันเล่นสี่ตัวค่ะ
อืม อ่
เออ
แล้วมันต้องเรียนภาษาเหนือด้วยมันเลย
า
เออ
หนักนิดนึงอะค่ะ
เออ
อืม
แล้วไม่อยากทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆอะค่ะก็เลยดูไปก่อน
เออ
อย่างนี้ปีหน้าเราจะต้องละครต้องหาย
คิว
ต้องเบาเบาลงมั้งไหม
ไปเลยไหมคะลูกเออ
ไม่ไม่ค่ะ ก็แล้วแต่ช่องเลยค่ะ
เออ
แล้วแต่ช่อง
คิวปีหน้า
ก็ยังรับ
เออ
ยังคิว
ได้อยู่
ก็ยังก็ยังอยู่
คิวปีหน้าเต็มไหมคะ
ปีหน้า
ยังได้อยู่ไหม
ไม่รู้ไม่ ไม่รู้ค่ะมัน
เอ
อืม
อีกตั้งนาน
อยากกลัวยากกลัวจะหมดไฟมันจะแบบว่าเออถ้าเราผัดไป
อืม
เออพักไปนาน
เรื่อยๆปีนี้ปีหน้าอะไรหมดไฟในการเรียนต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หนูเชื่อว่า ยังไงยังไงคุณพ่อกับคุณแม่ก็จะต้องกดดันอยู่ดีค่ะ
อ๋อ
เออ
<laughs> แต่ว่าตัวหนูเองหนูก็หนูก็
ๆปลุกไฟ
ชิล
คิดถึงนะคะ
ยังอยากเออ
หนู
อ่า
เอออยากกลับไปเรียนเออมาเรียนนะ
ก็อยากกลับไปเรียนใช่ค่ะ
แต่ว่านี้ปริญญาโทนี่คือตั้งใจเรียนให้กับคุณพ่อคุณแม่เลย
ด้วยค่ะ แล้วก็เพื่อความรู้เพิ่มเติมของเราด้วยค่ะ
อ่า
แต่ยังไงย่าก็อยากเรียนเนาะ
อยากเรียนต่อค่ะ
แต่รอดูก่อน
ใช่ไม่อยากกดดันตัวเองเกินไปค่ะ
รอรองาน
เออ
โอเค
โอเคจ้า
ขอบคุณจ้าย่า
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอวอล์กขอบคุณนะ
ย่าเดี๋ยวพี่ว่าพอบนะจ้า
ต่อต่อพี่พีนะ